ขอต้อนรับกลับมาสู่ Luxury Auto ช่องที่เรานำเสนอการอัปเดตสุดพิเศษเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุดที่กำลังสร้างอนาคตแห่งความหรูหรา สมรรถนะและดีไซน์ และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรุ่นที่ถูกจับตามากที่สุดจากค่าย Kia นั่นก็คือ Kia Tasman ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นแรกของแบรนด์ที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ใน segment นี้ Tasman ไม่ใช่เพียงแค่รถกระบะเพื่อใช้งานทั่วไป แต่เป็นการประกาศชัดเจนว่า Kia พร้อมที่จะท้าชนกับตำนานอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Mitsubishi Triton โดยผสานความแข็งแกร่งแบบดุดันเข้ากับดีไซน์ล้ำอนาคตและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างที่เราไม่เคยเห็นจากแบรนด์นี้มาก่อน เมื่อมองแอร์วบแรก Tasman สะกดสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกอันทรงพลัง มาพร้อมกระจังหน้า Tiger Nose อันเป็นเอกลักษณ์ที่ถูกตีความใหม่ให้เข้ากับรถกระบะ โคมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่เพิ่มความล้ำสมัยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่แสดงถึงพลัง และทรงตัวรถที่บ่งบอกถึงความแข็งแรงและมีสไตล์ แชสซีแบบขั้นบันไดถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานสูง รองรับน้ำหนักบรรทุกและการลากจูงได้เต็มกำลัง ไม่ว่าคุณจะบรรทุกเครื่องมือทำงานหรือจะลากเรือ คาราวานหรือรถพ่วง Tasman ก็พร้อมตอบโจทย์อย่างมั่นใจ ใต้ฝากระโปรง Kia มอบตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลายเพื่อตอบสนองผู้ขับทุกกลุ่ม เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรที่เน้นแรงบิดมหาศาลเหมาะกับการลากจูงและเส้นทางออฟโรด เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรที่ผสานสมรรถนะกับการตอบสนองที่นุ่มนวล และที่เหนือกว่านั้น Kia ยังเตรียมเวอร์ชันไฮบริดและไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งถือเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของรถกระบะสู่อนาคตที่ยั่งยืน รุ่นดีเซลเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพลังดิบในการลากจูง ในขณะที่รุ่นไฮบริดและ อี วี ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้รุ่นใหม่ที่ต้องการความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังได้สมรรถนะและความสามารถครบถ้วน ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Tasman ยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถกระบะ ด้วยการตกแต่งที่หรูหราราวกับรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม วัสดุคุณภาพสูงรายละเอียดประณีตและเทคโนโลยีล้ำสมัยถูกจัดวางอย่างลงตัว หน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทำหน้าที่เป็นทั้งแผงมาตรวัดดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ รองรับคำสั่งเสียงอัจฉริยะการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนไร้สายการอัปเดตระบบผ่าน โอ ที เอ ระบบเสียงพรีเมียมการชาร์จไร้สายและไฟ ambient ที่ปรับอารมณ์ได้ตามต้องการความสะดวกสบายยังคงมากับเบาะหนังที่มีระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะหลังกว้างขวางหลังคาพาโนรามาที่เปิดรับบรรยากาศภายนอกทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องเพลิดเพลินสำหรับทุกคน ด้านความปลอดภัย Tasman มาพร้อมแพ็กเกจ Drive With รุ่นล่าสุดรวมถึงระบบช่วยขับขี่บนทางด่วน ระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับจุดบอดระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมหยุดและออกตัว ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะจากรีโมท เพิ่มความมั่นใจทั้งบนทางหลวงถนนในเมืองที่แคบหรือเส้นทางออฟโรดสำหรับสมรรถนะลุยทางวิบาก Tasman มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ Diff Lock อิเล็กทรอนิกส์ระบบช่วยลงทางชันและช่วงล่างที่ปรับแต่งมาเพื่อรองรับโคลนทรายหิมะและเส้นทางหินขรุขระทำให้เป็นรถที่พร้อมสำหรับการผจญภัยทุกรูปแบบ สิ่งที่ทำให้ Kia Tasman ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นจริงๆ คือความสมดุลระหว่างการเป็นรถกระบะที่แข็งแกร่งใช้งานหนักได้จริง กับการเป็นรถที่มอบความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราในการเดินทางมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขนของเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกสร้างมาเพื่อพาผู้คนเดินทางอย่างปลอดภัย มีสไตล์และสนุกสนาน Tasman ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นคู่แข่งระดับโลก ไม่ว่าจะในตลาดออสเตรเลียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกกลางหรือภูมิภาคอื่นๆ รถกระบะรุ่นนี้คือตัวแทนของวิสัยทัศน์ใหม่ของ Kia ที่กำลังขยายตัวสู่เวทีโลก Tasman คือการก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ในตลาดที่แข็งแกร่ง พร้อมมุมมองใหม่ที่รวมเอาความทนทานเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัย ด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงห้องโดยสารหรูหราและเวอร์ชันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Kia Tasman ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะรุ่นแรกของ Kia แต่มันคือผู้ท้าชิงที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนและนิยามใหม่ให้กับสิ่งที่ผู้ขับคาดหวังจากรถกระบะยุคใหม่ นี่คือคำประกาศถึงพลังความอเนกประสงค์และความทะเยอทะยานที่ถูกรวมไว้ในรถคันเดียว และนี่คือ Kia Tasman ปี สองพันยี่สิบหก จุดเริ่มต้นของอนาคตใหม่แห่งวงการรถกระบะ